ท่านผอคะเอ่อทราบมาว่ากรมการขนส่งทางบกในตอนนี้มีการยกระดับมาตรฐานการสอบใบขับขี่ เรื่องนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับกรมการขนส่งทางบกเราก็ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญนะครับในกระบวนการการทำใบขับขี่ของเรานะครับเราได้นำวิชาใหม่นะครับเรียกว่าการคาดการณ์อุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Hazard Perception ก็เป็นเนื้อหาใหม่ที่ เตรียมที่บรรจุเข้าไปในหลักสูตรที่จะใช้สอนแล้วก็ใช้สอบสำหรับคนที่มาขอรับใบขับขี่กับเราครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในการเพิ่มในเรื่องของเนื้อหาการคาดการณ์อุบัติเหตุเนี้ยค่ะ เป็นรายละเอียดของการคาดการณ์อุบัติเหตุเนี่ยมันช่วยช่วยเอ่อขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่าการคาดการณ์อุบัติเหตุเนี่ยจะต้องเป็นยังไง
ครับผมก็เออมันมีที่มานะครับที่ทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเราก็ร่วมศึกษากับทาง
ค่ะ
ภาควิชาการนะครับก็พบว่าในประเทศไทยเนี่ยคนขับของไทยเราเนี่ยนะครับจะมีจุดอ่อนด้านหนึ่งเรียกว่าเอ่อด้านการประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อบนรถบนถนนเนี่ยเวลาเราไปขับรถเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางครั้งไม่ได้เกิดจากเราตัวเราคนเดียวนะครับแต่ว่าเกิดจากปัจจัยภายนอกต่างๆมีมากมายเลยนะครับอาจจะเป็นรถคันอื่นๆเป็นจักรยานยนต์เป็นรถยนต์เป็นรถบรรทุกเป็นคนเดินเท้าเป็นเป็นสิ่งอื่นๆอีกหลายอย่างเลยซึ่งปัจจัยเหล่านี้สามารถมาเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุกับเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในบางกรณีเนี่ย เราประเมินสถานการณ์ได้ไม่ดีพอเรามองไม่เห็นความเสี่ยงนั้นนะครับก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่ง ตามความรู้แบบเดิมที่กรมการขนส่งทางบกเคยสอนเคยสอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มักเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อปฏิบัตินะครับของผู้ขับขี่นะฮะเช่นข้อกฎหมายต้องปฏิบัติตัวอย่างไรต้องเว้นระยะเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็มักเป็นเรื่องหาทางในแนวท่องจำนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นการปฏิบัติตัวของตนเองนะครับแต่คราวนี้เนี่ย ผู้ขับขี่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าจำเป็นต้องมีทักษะในการคาดการณ์อุบัติเหตุด้วยนะครับก็จึงเพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ความ ตัวหลักคิดก็คือให้คนขับเนี่ยนะครับรู้และเข้าใจในปัจจัยภายนอกอื่นๆว่ามันอาจจะมาเป็นอันตรายกับเราได้นะครับให้เขาสามารถคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็คาดการณ์ความเสี่ยงได้สุดท้ายเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการตัดสินใจหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้ครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผอคะมีการเพิ่มเนื้อหาเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้เนี่ยชุดข้อสอบสำหรับผู้ที่จะสอบทำใบขับขี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยไหมคะ
ค่ะ
อ่าถูกต้องครับก็เอ่อเวลาเราเราเอาเนื้อหาใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเอ่อทั้งระบบนะครับเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จัดทำ
ค่ะ
เอ่อหลายๆส่วนเลยนะครับมีทั้งจัดทำเป็นคู่มือทางวิชาการเลยนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อจะเรียนรู้เรื่องการคาดการณ์อุบัติเหตุนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็จัดทำเป็นข้อสอบเอ่อชุดใหม่ขึ้นมาก็ก็เสริมอยู่ในคลังของข้อสอบที่จะใช้ในการทำใบขับขี่ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการจัดทำเป็นวิดีโอสำหรับการเรียนรู้ฝึกฝนทักษะเรื่องการคาดการณ์อุบัติเหตุนี้ด้วยนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ก็เรียนว่าสำหรับรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เนี่ย ก็ก็มี มีบริบทที่แตกต่างกันนะครับมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันเราก็ทำทำแยกเนื้อหานะครับข้อสอบสื่อต่างๆเนี่ย ของรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เนี่ยแยกออกจากกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วจะทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเอกสารใหม่ ข้อสอบใหม่นี้จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนไหนคะเนี่ย
เออจริงๆเราทยอยแล้วนะครับอย่างเช่นเอกสารใหม่เนี่ยนะครับเราก็เอ่อนำบรรจุอยู่ในเว็บไซต์ของของกระบวนการการทำใบขับขี่ของเรานะครับอันนี้
ค่ะ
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 เราจะมีเว็บไซต์ที่ใช้สื่อสารสำหรับเอ่อสำหรับผู้ที่ประสงค์จะทำใบขับขี่เนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ชื่อเว็บไซต์ขับขี่ปลอดภัย by จี แอล ที นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟไดรฟ์ จี แอล ที ดอท คอม นะครับอันนี้เราบรรจุตัวเนื้อหาที่เป็นคู่มือเนี่ยนะครับอยู่ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ สื่อการอบรมต่างๆแล้วก็ ตัวข้อสอบเนี่ยนะครับก็ กำลังทยอยนะครับแล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยในเดือนหน้านี้นะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ
ค่ะเอ๊ะ
ค่ะ
แล้วได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานส่วนไหนบ้างไหมคะ
เอ่ออันนี้ก็ เนื่องจากว่าในกระบวนการการทำใบขับขี่เนี่ยนะครับเอ่อเราจะไม่ได้มีแค่ทางกรมการขนส่งทางบกเพียงหน่วยเดียวนะครับแต่มีโรงเรียนสอนขับรถที่อยู่ใน
ค่ะ
ในในเครือข่ายด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
สามร้อยสิบสองแห่งซึ่งเอ่อเป็นโรงเรียนสอนขับรถที่กรมการขนส่งทางบกให้การรับรองนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ใน ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแปลงทั้งระบบนะครับก็คือในกระบวนการการเรียนรู้ทุกอย่างเนี่ยทั้ง กรณีที่มา อบรมที่กรมการขนส่งทางบกหรือว่าจะไปฝึกหัดขับรถเรียนรู้การขับรถเนี่ยจากโรงเรียนสอนขับรถนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่นำเนื้อหาเรื่องการคาดการณ์อุบัติเหตุเนี่ยบรรจุอยู่ในการสอนของของทุกหน่วยนะครับมันก็จะ เป็นเป็นเนื้อหาเดียวกันไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ นอกจากการปรับปรุงเนื้อหาในการอบรมแล้วนะคะ ปรับปรุงในเรื่องข้อของข้อสอบแล้ว ในทางด้านการช่วยเหลือหรือว่าการอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมในการสอบใบขับขี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการอำนวยความสะดวกในด้านไหนบ้างคะ
ครับก็ขอเรียนว่าในการทำใบขับขี่เนี่ยนะครับประชาชนสามารถ ดำเนินการได้ในสองช่องทางนะครับอันนี้เป็นช่องทางหลักเลยก็คือ ขั้น ช่องทางที่หนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่เราเรียนรู้มาด้วยตัวเองนะครับก็คือฝึกหัดเตรียมอ่านข้อมูลมาด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝึกหัดขับรถมาด้วยตัวเองก็เข้ามาสอบมาอบรมนะครับแล้วก็มาออกใบขับขี่เนี่ยที่กรมการขนส่งทางบกอันนี้อันนี้คือ แบบแรกกับอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือ ไปเข้าโรงเรียนสอนขับรถนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทั้งเรียนขับรถนะครับเรียนภาคทฤษฎีรวมถึงทำการสอบเลยนะครับที่ทางโรงเรียนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะรับหนังสือรับรองเนี่ยมาออกใบขับขี่ที่กรมการขนส่งทางบกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการขยาย
ค่ะ
ขยายช่องทางในการที่จะเข้ากระบวนการนะครับมีทั้งกระบวนการที่จะมาที่สำนักงานของทางกรมการขนส่งทางบกทั้งหมดเลยหรือว่าจะแบ่งไปทางโรงเรียนได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ขอเรียนว่า
ค่ะ
ในการเข้ามาใช้บริการที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะฮะก็ ตั้งแต่หลังพ้นช่วงสถานการณ์โควิดมาเนี่ยก็ความต้องการในการ เข้ามาทำใบขับขี่ ทั้งทำใบขับขี่ทั้งต่ออายุเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเราก็ ปรับมาตรการอยู่หลายส่วนนะครับก็ในฝั่งของการต่อใบขับขี่เนี่ย ปัจจุบัน สมัยเดิมเนี่ยจะต้อง เข้ามาแล้วก็มา นั่งนั่งนั่งดูการอบรมนะครับนั่ง
ค่
ใช่
การอบรม
ะ
ค่ะ
ของการขนส่งทางบกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ปรับช่องทางให้เป็น e-learning นะครับก็คือเรานั่งดูด้วยอุปกรณ์
ค่ะ
มือถือหรือหรือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยได้มาจากบ้านเลยนะครับแล้วก็พอมาที่กรมเนี่ยก็มาแค่มา
ค่ะ
process ในเรื่องการ ออกใบขับขี่อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในการ มามาติดต่อเข้าเข้าบริการกับทางกรมเนี่ยเราก็มีระบบคิวนะฮะซึ่งมีแอปพลิเคชันสำหรับเปิดจองสามารถที่จะจองคิวได้ได้ทั่วประเทศนะครับที่สำนักงานของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับก็แอปพลิเคชันเนี่ยก็ชื่อว่า
ค่ะ
ดี แอล ที Smart Queue นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นระบบหลักในการติดต่อเข้าใช้บริการแล้วก็หากมีความจำเป็นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาใช้บริการได้เลยซึ่ง ในการใช้บริการเนี่ย walk in อาจจะใช้ใช้เวลาดำเนินการมากกว่านิดหน่อยแต่ว่ากรมเนี่ยก็ตั้งใจที่จะให้บริการอย่างดีที่สุดไม่ให้มีตกค้างนะครับก็สามารถ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะ มาทั้งผ่านคิวคิวก็เป็นระบบหลักแล้วก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาได้ด้วยครับผม
ค่ะ ตรงนี้ต้องชื่นชมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าใช้บริการจริงเนี่ยก็คือตั้งแต่นำอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
รวดเร็ว
อ่า เอาสื่ออะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามาช่วยใช้เนี่ย
ค่ะ
ล่นระยะเวลาในการไปติดต่อทำใบขับขี่ใหม่เนี่ยคุณ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอบรมแบบออนไลน์อะค่ะท่านผอ.
คือได้เยอะเลยนะ ใช่ค่ะก็คือสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
คะคือสะดวกมาก
อันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะ ท่านผอ.คะ ก็คือเรื่องของมาตรการตัดแต้มตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ก็คือทุกคนตื่นตัวนะ เพราะว่ากลัวที่จะโดนตัดแต้มกัน
ใช่กลัว ค่ะ
มาตรการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเออมาตรการตัดแต้มเนี่ยเป็นความร่วมมือของทางกรมการขนส่งทางบกกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเจตนาของเราเนี่ยก็
ค่ะ
ต้องการที่จะสร้างวินัยจราจรนะครับให้ให้เกิดความปลอดภัยทางถนนซึ่งเอ่อก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมนะครับต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับซึ่งเอ่อก็จะเป็นมาตรการเสริมนะครับจากการดำเนินการตามปกติของทางตำรวจนะครับก็คือเอ่อแต่เดิมเนี่ยเอ่อหากเรากระทำผิดกฎจราจรเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะเอ่อเหมือนออกใบสั่งนะครับก็มีโทษปรับนะครับส่วนมาตรการตัดแต้มเนี่ยก็เป็นมาตรการเสริม
ค่ะ
ก็คือหลังจากที่มีการมีโทษปรับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมีการบันทึกการตัดคะแนนด้วย
ค่ะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนเลยนะครับที่มีใบขับขี่อยู่บนถนนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีคะแนนตั้งต้นนะครับที่สิบสองคะแนนนะครับแล้วก็หากกระทำความผิดใดๆไปเนี่ยนะครับก็จะมีนอกจากมีโทษปรับไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการตัดคะแนนความประพฤติด้วยซึ่งก็จะ ขึ้นอยู่กับความผิดนะครับไล่ตั้งแต่ หนึ่งคะแนนไปจนถึงสี่คะแนนนะครับแล้วแต่ข้อหาแล้วก็เออก็ค่อยๆถูกตัดคะแนนไปเรื่อยๆซึ่งถ้าหากถูกตัดไป
ค่ะ
เอ่อไปจนเหลือศูนย์เนี่ยนะครับก็จะมีผลเสียหายมากขึ้นนะครับก็คือจะพักใช้ใบขับขี่ไปเลยนะครับเก้า
ค่ะ
ค่ะ
สิบวันนะครับซึ่งก็ถ้าเผื่อหากเกิดซ้ำๆนะครับก็อาจจะนำไปสู่การเพิกถอนใบขับขี่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการหนึ่งซึ่ง ไม่อยากให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยกระทำความผิดซ้ำซากนะครับก็อยากให้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปนะครับถ้าเผื่อเราทำความผิดแล้วแล้วก็เราเรา
ค่ะ
เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กลับมากระทำความผิดเนี่ยก็ก็จะได้เป็นเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ที่ส่วนที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยมีส่วนร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสำคัญเนี่ยก็คือในกรณีที่แต้มเนี่ยเหลือน้อยกว่าหกคะแนนนะครับก็ตัวตัวบุคคลนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเข้ามาเข้ารับการอบรมเพื่อขอรับคะแนนคืนได้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ซึ่งการอบรมเนี่ยก็ก็คือเจตนาเพื่อเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยนะฮะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เออมานั่งมานั่งฟังเนื้อหาอบรมที่เกี่ยวกับผลกระทบหรือโทษของการกระทำความผิดของของตัวบุคคลนั้นๆนะครับสมมติเกิดเออกระทำความผิดในเรื่องขับรถเร็วเราก็จะเอออบรมในเรื่องขับรถเร็วให้ให้ทราบถึงผลกระทบนะครับว่ามันเป็นผลกระทบต่อตนเองต่อสังคมอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออจะได้ไม่กลับไปกระทำความผิดอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแนวทางที่ดำเนินการซึ่งเออก็สามารถที่จะเข้ารับการอบรมคืนคะแนนได้เนี่ยเออที่สำนักงานของกรมการขนส่งทางบกทั่วประเทศนะครับมีอยู่
ค่ะ
เออออฟฟิศแปดสิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้อำนวยการคะแล้วสามารถรับคืนได้ทั้งหมดเลยไหมคะ เต็มแม็กซ์ก็คือว่าได้ถึงสิบสองคะแนนเหมือนเดิมไหมคะ
มีมีมีทางเลือกนะครับจริงๆก็สามารถรับคืนได้ได้ได้จนหมดนะครับซึ่งเอ่อเอ่อขึ้นอยู่กับคะแนนที่เราต้องการคืนก็เผื่อต้องการคืนคะแนนมากเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการนั่งอบรมเนี่ยนานขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยคือสี่ชั่วโมงนะฮะชั่วโมงเนี่ยถ้าสมมติเราโดนตัดเยอะแล้วเราต้องการคืนจนหมดเนี่ยนะครับอาจจะต้องเอ่อมา
ค่ะ
มาใช้เวลานั่งฟังการอบรมเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ เรื่องของการตัดแต้ม สิบสอง คะแนนเนี่ย ทำไมจะต้องเป็น สิบสอง คะแนนคะท่านคะ มีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ สิบ ทำไมไม่ ยี่สิบ สิบสอง คะแนน ตัวเลข สิบสอง นี่มาจากไหนคะเนี่ย
เหมือน สิบสอง เดือน อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะท่านผู้อำนวยการคะ
ครับก็ตัวเลขนี้นะครับก็เป็นเป็นการจากการศึกษานะครับก็เป็นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาได้ศึกษาตัวมาตรฐานของเอ่อการตัดคะแนนในในระดับที่เป็นสากลนะครับซึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆระบบนี้ ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่มีแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยก็มีด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็เอ่อมีมีมีฐานของระบบเนี่ยอยู่ที่สิบสองคะแนนแล้วก็ตัวฐานของการโทษปรับต่างๆเนี่ยก็จะอยู่เป็นเป็นระดับแบบนี้ซึ่งเขาพิจารณาแล้วว่ามันเป็นกลไกที่เหมาะสมนะครับในการในการให้ทั้งให้โอกาสนะครับให้โอกาสในการ
ค่ะ
ในการเรียนรู้ในการฟื้นฟู ต่างๆเนี่ยนะครับก็คือจริงๆก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำให้ทำให้เกิดความลำบากนะครับแต่ว่ามีเจตนาเพื่อเพื่อในปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะ ผู้อำนวยการคะ ขออนุญาตย้อนกลับมาที่คำถามว่า เอ๊ะ เวลาถ้าเกิดจะขอคืนคะแนนก็คือต้องไป เอ่อ อบรม ก็คืออบรมที่จะต้องไปที่กรมการขนส่งเท่านั้น ไม่มีการอบรมออนไลน์ใช่ไหมคะ คือต้อง walk in เดินไปที่ เอ่อ ที่ทำการอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับก็อันนี้ มามามาถึงกระบวนการที่เนื่องจากเราเราเรากระทำความผิดมานะครับ
ค่ะ
ก็เอ่ออาจจะต้องยอมเสียเวลาสักนิดนึงนะครับเข้ามาที่ออฟฟิศของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถจองคิวได้นะครับมีระบบ ดี แอล ที
อ๋อ
คิว ระบบเดิมเนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะจองคิวที่จะเข้ามาขอเอ่ออบรมรับคะแนนคืนได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เน้นเน้นที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับก็เลยจะต้องขอให้เข้ามาที่สำนักงานของทางกรมครับผม
ค่ะ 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 อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ ในเรื่องของการต่อทะเบียนรถ ก็คือว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีการที่ได้เราได้รับใบสั่งเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเสียค่าปรับเนี่ยค่ะ
ค่ะ ไม่เสียค่าปรับ
มันจะมีผลกระทบในเรื่องของการชะลอการต่อทะเบียนรถไหมคะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะครับที่เอ่อก็เป็นความร่วมมือของทางกรมการขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เจตนาเดิมนะครับก็คือสร้างวินัยจราจรเพื่อความปลอดภัยทางถนน ซึ่งเอ่อก็เราได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ เอ่อหนึ่งเมษายนนะครับทางทาง
ค่ะ
เอ่อกรมทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะนับคดีความผิดนะครับถ้าเผื่อหากเราเอ่อไปฝ่าฝืนความผิดทางจราจรนะครับหลังจากหนึ่งเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ ทางตำรวจเนี่ยเขาก็จะมี มีการ ออกใบสั่งนะครับแล้วก็ให้เราไปชำระค่าปรับทีนี้เนี่ย ทางตำรวจเขาก็จะ นับเคสเลยนะครับตั้งแต่หลังจากหนึ่งเมษายนมาเนี่ยถ้าหากว่าเคสนั้นเหล่านั้นเนี่ยทางเราเนี่ยไม่ไปชำระค่าปรับกับทางตำรวจเนี่ยนะครับตำรวจก็จะมีกระบวนการในการทั้งทวงถามติดตามต่างๆนะครับแล้วก็หากเราเนี่ยไม่มาชำระค่าปรับภายในเวลาที่กำหนด
ค่ะ
ทางตำรวจก็จะส่ง ส่งเรื่องนะครับมีการเชื่อมโยงข้อมูลเป็นอิเล็กทรอนิกส์มายังกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นการส่งมาบอกว่า รถคันนี้นะครับยังมีค่าปรับค้างอยู่กับทางตำรวจอยู่นะครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยในหน้างานของทางกรมการขนส่งทางบกถ้าหากว่าหลังจากที่มีการแจ้งข้อมูลดังกล่าวมาที่ที่ระบบของทางกรมแล้วเนี่ย หากมีการติดต่อเข้ามาชำระภาษีประจำปีเนี่ยนะฮะก็ก็มันก็จะขึ้นเลยนะครับมันก็จะขึ้นว่ารถคันนี้เนี่ยยังยังยังติดค่าปรับกับทางตำรวจอยู่
อืมค่ะ
ตัวเจ้าของรถ มีทางเลือกนะครับมีทางเลือกสองทาง ทางแรกเนี่ยก็คือ ชำระค่าปรับไปพร้อมกับภาษีประจำปีเลยนะครับซึ่งก็สามารถชำระ กับเจ้าหน้าที่ของทางกรมการขนส่งทางบกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ก็ก็สามารถที่จะรับป้ายเครื่องหมายภาษีได้เลยตามปกตินะครับก็จะก็ก็จะผ่านไปเป็นปกตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าหากว่ายังมีข้อโต้แย้งนะครับยังไม่ประสงค์จะชำระค่าปรับนะครับ สามารถเลือกที่จะชำระเฉพาะภาษีประจำปีนั้นได้นะครับแต่แต่ก็จะไม่ได้รับป้ายเครื่องหมายภาษีนะครับจะได้เป็นเพียงใบเสร็จนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
เออก็ก็เหมือนเป็นเอ่อให้เวลานะครับให้เวลาไป ไป ไปดำเนินการกับทางตำรวจนะครับตัวใบเสร็จที่ให้ไปเนี่ยก็จะใช้แทนเครื่องหมายแสดงเครื่องหมายแสดงการชำระภาษีเนี่ยได้เพียงแค่สามสิบวันนะครับก็หลังจากนั้นก็จะก็จะหมดก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นแค่เป็นการชะลอนะครับการการให้ใช้วงกลมออกไปครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือสรุปง่ายๆก็คือถ้าโดนค่าปรับชำระให้เรียบร้อยถูกต้องซะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้ค่ะในเรื่องของการเอ่อเลื่อนล้อต่อภาษีอะค่ะถ้าเกิดมีการค้างค่าจ่ายค้างในเรื่องของใบสั่งอยู่เนี่ยสามารถไปไปไปจ่ายในใน
นะคะ
drive thru ได้ไหมคะหรือว่าจะต้องไปที่เคาน์เตอร์เท่านั้นค่ะ
จ่ายที่ drive thru ได้ครับผมถ้าเผื่อถ้าเผื่อค่ะเอ่อจะ
อา
คือคือเนื่องจากว่าเราเนี่ยก็ นำตัวเอ่อระบบต่างๆเนี่ยปรับเปลี่ยนระบบทางทางการดำเนินการของทางกรมเนี่ยให้รองรับนะครับรองรับการเอ่อการเชื่อมโยงกับกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งซึ่งก็เราก็จะพร้อมที่จะดูแลเอ่อทุกๆเอ่อทุกๆช่องทางนะครับที่เรามีครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะท้ายนี้ท่านอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ครับผมก็ตามที่ทางทางท่านพิธีกรเนี่ยได้ได้พูดคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วทางทางราชการนะครับก็มุ่งเน้นนะครับให้ให้เกิดความปลอดภัยทางถนนเป็นเป็นอันดับหนึ่งนะครับทุกๆสิ่งที่เราทำมานะครับบางทีอาจจะสร้างความวุ่นวายบ้างขึ้นนิดหน่อยอย่างนี้นะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะให้หวังด้วยความหวังดีนะครับให้เกิดความปลอดภัยทางถนนกับทุกคนนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้พวกเราทุกคนนะครับมีค่านิยมที่จะห่วงใยความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ที่ตัวเราเองก่อนนะครับแล้วก็ห่วงใยผู้อื่นห่วงใยผู้โดยสารห่วงใยเพื่อนร่วมท้องถนนของเรานะครับก็เชิญชวนให้พัฒนาตนเองนะครับอาจจะหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับผมได้เล่าถึงเว็บไซต์ที่กรมการขนส่งทางบกทำไว้เนี่ยนะครับมีข้อมูลเรื่องความปลอดภัยทางถนนมีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยเนี่ยหลายหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าเว็บไซต์ขับขี่ปลอดภัย by ดี แอล ที นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟไดรฟ์ ดี แอล ที ดอท คอม นะครับก็ฝากไปไปศึกษากันได้นะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเอ่อตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวสี่วันนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะฝากด้วยนะครับว่าเอ่ออาจจะมีการเดินทางทั้งไปท่องเที่ยวหรือจะไปทำการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อฝากให้เตรียมความพร้อมของเราให้ดีนะครับคนขับก็จะต้องมีการเดินทางเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับทั้งตัวเราเองทั้งรถที่เราจะใช้นะครับวางแผนการเดินทางหาจุดหยุดพักนะครับถ้าเดินทางไกลแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบด้วยนะครับก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณ